สวัสดีครับ พบกับรายการ Sport Talk The Hero รายการกีฬาสำหรับเด็กและเยาวชนที่มาพร้อมกับความภาคภูมิใจของนักกีฬาทีมชาติไทย ที่ประสบความสำเร็จ และก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติมากมาย สมควรได้รับการเชิดชูเกียรติในฐานะฮีโร่นักกีฬา ซึ่งบุคคลเหล่านี้ล่ะครับที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆ และเยาวชน ในการที่จะพัฒนาฝีมือขึ้นมา จนก้าวเข้าสู่การเป็นนักกีฬาทีมชาติ แล้วก็ประสบความสำเร็จเหมือนกับรุ่นพี่ที่สร้างเอาไว้ สัปดาห์นี้เราได้รับเกียรติจากสุดยอดนักตะกร้อหญิงทีมชาติไทย ซึ่งเธอเล่นมาทั้งเซปักตะกร้อ ตะกร้อวง แล้วก็สุดท้ายมาจบที่ตะกร้อลอดห่วงนะครับคว้าเหรียญทองในการแข่งขันระดับนานาชาติมามากมายเหลือเกิน นักกีฬาตะกร้อคนเก่งที่ผมกำลังพูดถึงอยู่ในขณะนี้ก็คือ กฤชญา พุ่มพิน ซึ่งเราไปติดตามประวัติและเรื่องราวที่น่าสนใจของเธอได้ในช่วง Born to Be ครับ Born to Be สนับสนุนโดย น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด ปตท.สานพลังใจ We Fight Together เซรั่มทองนัชชา สวยครบจบในขวดเดียว สลายฝ้าหน้าเนียนใส ทิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ พละศึกษาและกีฬา พัฒนาคนพัฒนาชาติ กาบาเม็ดผงความสุขสำหรับชงดื่ม กาบาเม็ดความสุขเติมได้ ตรีนิธิคาส ศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจร สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์กฤชญา พุ่มพิน
ค่ะ
สุดยอดนักตะกร้อทีมชาติไทยนะครับ เล่นมาทุกตะกร้อเลยตั้งแต่ตะกร้อทีมชุดตะกร้อวงมาถึงตะกร้อลอดห่วงนะครับ
ค่ะ
ใครที่เป็นแฟนตะกร้อตัวจริงเนี่ยก็จะจำชื่อนี้ว่าเป็นคุณอาจารย์ลำเพียง
ค่ะ
พุ่มพินนะฮะเปลี่ยนชื่อมาได้สักประมาณ10 กว่าปี
เกือบ 10 ปี
ประมาณนั้นนะฮะ
ค่ะค่ะ
ก็ย้อนกลับไปนิดนึงครับ
ค่ะ
เพียงเป็นคนจังหวัดอะไรฮะ
นครสวรรค์ค่ะ
อ๋อปากน้ำโพ
ค่ะ
ฮะอำเภอ
ตากฟ้าค่ะ
ตอนสมัยเด็กๆเนี่ย ผมเชื่อว่าเพียงเองคงไม่ได้สนใจตะกร้อเป็นกีฬาชนิดแรกแน่เลย
อ่าค่ะ
เล่นอะไรมาบ้าง
กีฬาค่ะ
ครับ
แล้วเสร็จก็ผันตัวเองมาเล่นกีฬาประเภททีมคือวอลเลย์บอล
อืม
นะคะพอเล่นวอลเลย์บอลปั๊บในช่วงมต้นนะคะพอดีว่าก็มีการแข่งขันไปแข่งระดับจังหวัดเสร็จปั๊บมีอุบัติเหตุตัวเราเองเนี่ยคือกระดูกไหปลาร้าเนี่ยค่ะเคลื่อน ค่ะ
อ๋อ
ก็เลยเป็นเหตุที่จะต้อง เลิกเล่นเพราะเนื่องจากว่า
ข้างขวาด้วยนี่ไหนจะตบไหนจะเซตไหนจะ
ใช่ค่ะ เผื่อจะเข้าเผื่อจะนี่ก็
ครับครับ
เลิกเล่นไปแล้วก็คราวนี้ก็เลยหันมาเล่นเซปักตะกร้อ
ครับ
จนกระทั่งมีหนังสือพิมพ์อะค่ะ
อืม
ประกาศนะคะประกาศว่ามีการคัดตัวทีมตะกร้อหญิงครั้งแรกของประเทศไทย โค้ชค่ะโค้ชที่เป็นคนแรกเลยนะคือ
ฮะ อาจารย์อะไรฮะ
ท่านอาจารย์ณรงค์ชูยอด
ครับ
ค่ะท่านอาจารย์ณรงค์ชูยอดเนี่ยคือจะเป็นคนที่แบบโอ้จิตใจดีมากนะคะแล้วก็เห็นอนาคตของเด็กๆเนี่ยค่ะก็จะพยายาม
อืม ผลักดัน
ผลักดันแล้วก็จะมีอาจารย์กองการน้อยประชา
ครับ ครับ
ที่ก็เข้ามาช่วยดูแลในเรื่องของการเป็นโค้ชหญิงค่ะก็มาคัดอีกทีนึงคือที่ indoor ช่วงนั้นเราก็ติด1ใน30ก่อนค่ะ
ว้าวเอาละ พอรู้ตัวเองว่าได้เข้ามาอยู่ใน30คน
ค่ะ
ฮะ ยังจำบรรยากาศวันนั้นได้ไหมครับ
<laughs> จำได้ค่ะ
30คนวันนั้นทำอะไรกันบ้างจนได้รับการประกาศชื่อว่าอ่ะโอเค ชุดนี้แหละเป็นชุดที่ต้องเก็บตัวฝึกซ้อมกันละ
ณเวลานั้นก็คือเราก็ทำตามหน้าที่เราก็ยังไม่รู้เลยนะคะด้วยความเป็นเด็กเพราะตอนนั้นอายุแค่15ปีแต่ว่าช่วงนั้นก็คือจะมีพี่นักฟุตบอล
ฮะ ครับ อืม
ทีมชาติชุดใหญ่
อืม
นะคะพี่นงเยาว์พวกพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
ที่แบบ ชุดเก่าๆค่ะเขาหันมาเล่นแล้วก็เขาก็จะสมรรถภาพเขาดีมาก
อืม เขาจะแข็งแรงกว่าไง
แข็งแรงกว่าแล้วก็ความท้าทายจิตใจเขาจะดีมาก
เขาจะเข้มแข็งกว่าเขาจะสู้
ใช่แต่ เรามาเพียวทางเรื่องของตะกร้อเราก็จะทักษะเราก็จะพอได้หน่อยดีหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับครับ
ณช่วงเวลานั้นนะคะ
ครับก็พูดได้เลยว่าเพียงกับชุดนั้นเนี่ยถือว่าเป็นนักตะกร้อหญิงทีมชาติไทยชุดแรกของประเทศไทยเลยก็ว่าได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ ตอนนั้นคุณไปคุณก็คัดเพื่อที่จะไปเล่นเป็นเซปักตะกร้อนะ
ใช่ค่ะเซปักตะกร้อค่ะ
ถูกไหมฮะ ลงเล่นเซปักตะกร้อเลย
ค่ะ
ตำแหน่งที่ไปคัดตัวตอนนั้น
หน้าซ้ายชงค่ะ
ตัวชง หน้าซ้ายชง
ค่ะค่ะ
ฮะ ซึ่งหน้าซ้ายชงก็ต้องยอมรับว่าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ต้องอาศัยความแม่นยำสูงมาก
ค่ะ
ผิดพลาดไม่ได้เลย
ค่ะ
รับก็ต้องดีชงก็ต้องดีแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก็ต้องเก่งทำยังไงก็ได้ให้ตัวฟาดเขาฟาดได้
ค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> ก็พอสมควรค่ะแต่แมตช์ที่มีการแข่งขันในซีเกมครั้งนั้นนะก็เป็นแมตช์อีกแมตช์หนึ่งที่น่าเสียดาย
หนักใจไหมฮะ อืมอืม ฮะ ทำไมอ่ะ
ในเรื่องของความผิดพลาดของตัวเราเอง นะ
มันเกิดอะไรขึ้น
ก่อนทำการแข่งขันนะคะ
ฮะ
ปกติเนี่ยเราจะได้ ของแจกเนี่ยใหม่ใช่ไหมคะ
ถูก
ถุงเท้าใหม่รองเท้าใหม่เสื้อผ้าใหม่เราก็จะใส่แต่บังเอิญก่อนจะลงสนามกำลังจะวอร์มนะคะถุงเท้าที่แจกใหม่เนี่ยค่ะพอเราใส่ลื่นค่ะ
อืม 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 ครับ มันลื่น นั่นไง
เกิดอุบัติเหตุข้อเท้าพลิกในรองเท้าเนี่ยค่ะ
โอ้
เจ็บชนิดที่แบบ
แข่งไม่ไหวแล้ว
เดินไม่ได้แล้วก็ไม่ได้แต่ว่าก็ยังโชคดีก็คือเป็นประเภททีมชุดก็ยังมีตัวที่แบบ ทีมงานเพื่อนอะไรเงี้ยทีมงานพวกพี่เขาก็ยัง
อ๋อ ครับ เข้ามาเสริมกันได้เข้ามาทดแทนกันได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่งั้นเดือดร้อนเลยนะฮะ
ค่ะทุกวันนี้นะคะเวลาไปสอนเด็กเนี่ยค่ะสอนเรื่องนี้เป็นสำคัญ
อย่าใส่ถุงเท้ารองเท้าใหม่ลงแข่งขันเด็ดขาดเลย
ใช่ค่ะถ้าเกิดว่าไม่ได้รับแจกก่อนเนี่ยค่ะใช่ค่ะ
เส้นเอ็นจะลำบากมากกล้ามเนื้อครับ
มันก็เป็นบทเรียนที่แบบสอนใจเราแล้วก็สอนลูกศิษย์เราด้วยเด็กหะอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่ามันก็หลายๆอย่าง
เป็นประสบการณ์เลยฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
ตอนที่เรามีธงชาติไทยติดที่หน้าอก
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้าง
โอ้ก็ภูมิใจนะคะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็คือเป็นคนแบบต่างจังหวัดอะนะคะ
ฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
ไม่ได้มาส่งไม่ได้มารับอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคนอื่นเขานะแต่
อ่าครับครับ
จะบอกคุณพ่อคุณแม่เลยว่าไม่ต้อง
ไม่เป็นไรไม่ซีเรียส
เพราะว่าเรา
เราชิวๆอยู่แล้ว
ใช่ค่ะพอลงจากเครื่องปุ๊บนั่งแท็กซี่กลับเลยค่ะเหมา
สบาย
สบายสบาย
ก็กำลังคุยกันสนุกเลยนะฮะเดี๋ยวขอพักสักครู่หนึ่งก่อนนะครับกลับมาช่วงหน้านะครับมาดูว่านักกีฬาตะกร้อจากนครสวรรค์คนนี้นะครับเข้ามาเล่นเซปักตะกร้อพลิกผันยังไงไปตะกร้อวงแล้วก็ไปสู่ตะกร้อลอดห่วงแต่ว่าทั้ง3ชนิดกีฬาคว้าเหรียญทองมาทั้งหมดสักครู่กลับมาคุยกันในช่วง
ค่ะ ค่ะ
Hall of Fame ครับ
ช่วงที่เราแข่งเขาก็จะมีพลาสติกที่เป็นตัวเนี้ยมาตีค่ะ
รบกวนสมาธิเรา
ใช่แต่ก็พอดีว่าก็เป็นความโชคดีของทีมหญิงนะคะในครั้งนั้นก็คือประสบความสำเร็จได้เหรียญทอง
ครับ Hall of Fame สนับสนุนโดย น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด ปตท.สารพลังใจ We Fight Together เซรั่มทองนัชชาสวยครบจบในขวดเดียวสลายฝ้าหน้าเนียนใส ทิพยประกันภัยห่วงใยทุกชีวิตในสังคม มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติพละศึกษาและกีฬาพัฒนาคนพัฒนาชาติ กาบาเม็ดผงความสุขสำหรับชงดื่มกาบาเม็ดความสุขเติมได้การกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย Chateau de Art Spirit of Art กลับมาติดตาม Sport Talk The Hero นะครับในช่วงที่ 2 ช่วง Hall of Fame เมื่อสักครู่นี้คุยกับอาจารย์กฤชญา พุ่มพิน
ค่ะ
หรือว่าอาจารย์ลำเพียงนะครับก็ได้เห็นว่าชีวิตของเด็กต่างจังหวัดจากนครสวรรค์ตอนนั้นอายุ
ค่ะ
10 กว่าเองต้องเข้ามาต่อสู้กับการคัดตัวทีมชาติ
ค่ะ ค่ะ
พอติดทีมชาติไปก็โชคไม่ดีอีกไปบาดเจ็บก่อนการแข่งขันแต่ไม่เป็นไรเส้นทางในชีวิตตะกร้อยังไม่ได้หยุดอยู่เท่านั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
กลับไปฝึกซ้อมอย่างหนัก
ค่ะ
แล้วก็ มาคัดตัวทีมชาติในแมตช์ต่อๆไปอีกในนามทีมชาติไทยเป็นแมตช์อะไรฮะคราวนี้
ค่ะ ค่ะ เป็นเอเชียนเกมครั้งที่13ค่ะ
ที่กรุงเทพเป็นเจ้าภาพเหล่านี้นะฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เป็นไงบ้างฮะตอนนี้
ก็เอเชียนเกมครั้งที่13ก็พอดีว่าก็จะมีรูปแบบใหม่ของตะกร้ออีกประเภทหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือตะกร้อวง
ฮะ ตื่นเต้นไหมฮะ
การแข่งขันครั้งแรกค่ะที่ indoor นะคะ
อินดอร์สเตเดียมหัวหมากเรานี่แหละ
ค่ะอินดอร์สเตเดียมหัวหมากแล้วก็เราเป็นเจ้าภาพด้วยชีวิตก็ไม่เคยคิดว่าจะมีใครมาขอลายเซ็นอย่างเงี้ย
มีคนมาขอลายเซ็นด้วยโอ้โห
เพราะว่าเป็นความหวังเหรียญทองไงคะเพราะว่าเอเชียนเกมเนี่ยคือพอตะกร้อเนี่ยพูดถึงว่าก็จะมีความหวังในเหรียญทอง
อ๋อใช่ใช่ใช่ ใช่สรุปแล้วเบ็ดเสร็จเรียบร้อยพอจบการแข่งขันทีมไทยได้
เหรียญทองค่ะ
เหรียญทองสุดยอดเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นครั้งแรกในการแข่งขันระดับทีมชาติไทยที่มีเงินอัดฉีด1 ล้านบาท
ใช่ค่ะ <laughs> สมัยนั้น
เอา 1 ล้านบาทไปทำอะไร
อ๋อ1 ล้านบาทจริงๆแล้วคือเก็บเป็นทุนทางการศึกษาเพราะเรามุ่งมั่นเลยว่าเงินก้อนนี้ก็คือจะไว้สำหรับ
ไว้เรียนแน่นอน
เรียนแล้วก็ช่วยเหลือทางบ้านครอบครัว
ครับพูดถึงการเล่นทีมชาติของลำเพียงจะ ควบคู่ไปกับการเรียนด้วยพอเสร็จจากแมตช์ทีมชาติก็จะกลับไปเรียน
ใช่ค่ะแม้กระทั่งช่วงเก็บตัวก็ไปเรียน คราวนี้สิคะว่าไปแล้วเนี่ยกลับมาต้องไม่เสียการซ้อมการฝึกซ้อมนะคะมันกลายเป็นว่าพอเราไปเรียนทีไรเนี่ยเรากลับมาเราจะตั้งใจฝึกซ้อมดีเลยเพราะว่าเรากลัวคนอื่นเขาว่า
เดี๋ยวเขาจะหาว่าเอ้ยหนีไปเรียนแล้วกลับมาซ้อมแย่
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทำให้ทีมเขาไม่ work อีกนะ
ใช่ค่ะเพราะว่ากีฬาประเภททีมจะต้องดูแลความรู้สึกเพื่อนร่วมทีมด้วยแล้วก็ผู้สอนด้วยเราก็ต้องเกรงใจให้เกียรติท่านอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ถูกถูก ครับ ครับ
หลายๆอย่างแต่ก็เราก็ต้องพยายามประคองไปด้วยกันเพราะว่าสิ่งนั้นคืออนาคต
ฮะ ถูก
สิ่งกีฬาคือโอกาสการศึกษาคืออนาคต
ใช่ ใช่
เราก็ต้องมองควบคู่กันไปเพราะเราก็ต้องรู้ว่าต่อไปของเราจะเป็นยังไงด้วย
ผมชอบประโยคนี้ที่อาจารย์เพียงพูดจังเลยฮะบอกว่าการศึกษาคืออนาคต
ค่ะ
กีฬาคือโอกาส
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
เสร็จจากตะกร้อเซปักมาตะกร้อวงยังไม่จบที่เท่านั้น
ค่ะ
มีหยุดพักไประยะหนึ่งเพื่อที่จะกลับไปเรียนให้สำเร็จการศึกษา
เพราะว่าเนื่องจากว่าช่วงนั้นอยู่ปี1ปี2ที่
ฮะ
มเกษตรศาสตร์
ครับ
ซึ่งเราเรียนก็ค่อนข้างที่จะต้องมีในเรื่องของเวลาเรียน
ใช่ครับ
ค่ะก็มีซีเกมแข่งต่อที่เวียดนามก็เลยแมตช์นั้นก็เลยปฏิเสธพอกลับมาเรียนก็เป็นจังหวะที่ดีอีกค่ะ
ยังไงฮะ
ในเอเชียนเกมครั้งที่14ที่ปูซานเกม
อืม อืม
ค่ะก็จังหวะที่ดีอีกมีตะกร้อวงเข้ามาคราวนี้สิคะความวิตกกังวลมันเริ่มเยอะมากขึ้นเพราะเนื่องจากว่าแชมป์เก่าด้วย
อืม
ค่ะแล้วเราก็ต้องไปป้องกันแชมป์ด้วย
กดดัน
และเราก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์ต่างประเทศเนี่ย จะเจออะไร
อืม
แต่สิ่งพวกนี้เป็นสิ่งที่เราคิดไปก่อน
ครับ
ก็จะมีท่านอาจารย์ดรพิมพาเนี่ยค่ะนักจิตวิทยา
อืม
เข้ามาช่วยเลย
ครับอืม
พอเราไปแข่งที่ เกาหลี
ครับ
เกาหลีขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะในการเตะ แข่งขัน
ครับ
เวลาเราอยู่ใกล้ๆเนี่ยค่ะช่วงที่เราแข่งเขาก็จะมีพลาสติกที่เป็นตัวเนี้ยมาตี
อืม รบกวนสมาธิเรา
ใช่จะทำลายสมาธิก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะเพราะว่าเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้
ครับ แต่ก็ต้องทำ
แต่ก็ต้องทำ
ก็ต้องสู้ต่อไป
ค่ะแต่ก็พอดีว่าก็เป็นความโชคดีของทีมหญิงนะคะในครั้งนั้นก็คือประสบความสำเร็จ
ครับ
นะคะในวันรุ่งขึ้นก็ประสบความสำเร็จได้เหรียญทองแล้วพอว่าความโชคดีในโชคดีที่2ก็
อืม
มาอีกค่ะหลังจากรับปริญญาเสร็จนะคะก็มีการแข่งขัน
ครับ
Asian Indoor Game
อืม
ซึ่ง Asian Indoor Game นะคะก็จะมีการแข่งขันตะกร้อลอดบ่วงเป็นครั้งแรก ก็ประสบความสำเร็จก็ได้อีกหนึ่งเหรียญทอง
ครับแล้วเล่น
ค่ะ
ตะกร้อลอดห่วงอยู่นานขนาดไหนจนกระทั่งตัดสินใจว่าฉัน จะเลิกเล่นละ
จริงๆแล้วก็พอมีการเก็บตัวในครั้งที่2
ครับ
ค่ะมี Asian Indoor Game ในครั้งที่2แต่ Asian Indoor Game ก็มีชื่อไปเก็บตัวนะคะแต่ในครั้งนั้นเนี่ยก็คือมีการเรียนเริ่มเรียนปริญญาโท
ครับ ครับ อ๋อไปเรียนปริญญาโทละครับ
ใช่ค่ะเพราะเรียนปริญญาโทที่มหาลัยรามคำแหง
ครับ
ค่ะก็
ก็เลยตัดสินใจเอาละเรียนดีกว่าอืม
ค่ะก็หันเห
ครับ
ชีวิตเลยว่า ก็เป้าหมายชีวิตก็เปลี่ยนไปก็คือมาเรื่องในเรื่องของการเรียนการศึกษาพอดีว่าเรียนจบที่มหาลัยรามคำแหงรับปริญญา
ครับ ครับ ฮะ ครับ ครับ
เสร็จแล้วก็มีการเปิดสอบที่มหาลัยรามคำแหงก็เลยสอบในตำแหน่งบรรจุในตำแหน่งอาจารย์
อืมอืม ฮะ ครับ
ใจเราคือชอบในความเป็นครู
อ๋อรักในการเป็นครูก็เลยตัดสินใจย้ายมาอยู่ที่รามคำแหง
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
กำลังคุยกันสนุกเลยนะฮะเดี๋ยวขอพักสักครู่หนึ่งก่อน
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาในช่วงสุดท้ายนะฮะมาดูว่าปัจจุบันนะครับมาเป็นอาจารย์สอนที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงได้สร้างเด็กๆนักกีฬาของรามคำแหงอย่างไรบ้างสักครู่กลับมาคุยกันในช่วง
ค่ะ
To Beyond ครับ
ปตท.เดินหน้าโครงการลมหายใจเดียวกันทยอยมอบเครื่องช่วยหายใจพร้อมออกซิเจนให้กับโรงพยาบาลทั่วประเทศโดยนายอรรถพล เลิศพิบูลประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนเปิดเผยว่าจากวิกฤตการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่ขณะนี้มีอัตราของผู้ป่วยสะสมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจึงนับเป็นช่วงเวลาสำคัญที่ต้องร่วมระดมทรัพยากรเพื่อช่วยเหลือประชาชนและแบ่งเบาภาระของบุคลากรทางการแพทย์ให้มากที่สุดกลุ่มปตท.จึงได้เร่งดำเนินการจัดหาอุปกรณ์ที่สำคัญทางการแพทย์ที่ยังขาดแคลนภายใต้โครงการลมหายใจเดียวกันได้แก่เครื่องช่วยหายใจเครื่องให้ออกซิเจนอัตราไหลสูงรวมจำนวนกว่า 300 เครื่องพร้อมทั้งมอบงบประมาณจัดซื้อออกซิเจนเหลวเพื่อมอบให้แก่โรงพยาบาลในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและโรงพยาบาลที่มีปัญหาผู้ป่วยโควิด -19 ในขั้นวิกฤตและมีความจำเป็น
เครื่องช่วยหายใจนะครับเป็นอุปกรณ์ที่มีความต้องการมากและก็ค่อนข้างวิกฤตเราก็เลย จัดตั้งโครงการขึ้นมาเรียกว่าโครงการลมหายใจเดียวกันนะครับซึ่งโครงการนี้ก็จะ สำรวจความต้องการของ การใช้อุปกรณ์เครื่องช่วยหายใจสำหรับผู้ป่วยวิกฤตเนี่ยนะครับของโรงพยาบาล ในพื้นที่ที่มีความจำเป็นเนี่ยทั่วประเทศนะครับกลุ่มปตท.ก็เลยมีการ ตั้งงบประมาณไว้ประมาณ200ล้านนะครับเพื่อที่จะ ช่วยนะครับสนับสนุนไม่ว่าในด้านใดนะครับที่จะ ทำให้วิกฤตครั้งนี้คลี่คลายโครงการลมหายใจเดียวกันนี้ครับเราก็คิดว่า ภายใต้วิกฤตนะครับก็ลมหายใจของคนไทยทุกคนก็มีความสำคัญนะครับและเราคนไทยด้วยกันก็ ต้องถือว่ามีลมหายใจเดียวกันที่เราต้องช่วยกันแล้วก็ผ่านวิกฤต ครั้งนี้ไปได้พร้อมกันครับ
ก่อนหน้านี้กลุ่มปตท.ยังได้สนับสนุนจัดตั้งโรงพยาบาลสนามและอุปกรณ์สิ่งของที่จำเป็นเพื่อเพิ่มศักยภาพในด้านการรองรับผู้ป่วยโควิด -19 ให้กับโรงพยาบาลต่างๆอย่างต่อเนื่องโดยจัดเตรียมงบประมาณสำหรับการแพร่ระบาดระลอกที่ 3 นี้รวม 200 ล้านบาทนายอรรถพลกล่าวเพิ่มเติมถึงความตั้งใจในการทำโครงการนี้เพราะเชื่อว่าเราคนไทยทุกคนต่างมีลมหายใจเดียวกันกลุ่มปตท.จึงขอเป็นพลังร่วมในยามที่ทุกฝ่ายต่างต้องเผชิญกับปัญหาโรคระบาดโควิด -19 เพื่อให้คนไทยและประเทศก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันโดยเร็วที่สุด
ทำไมสายปฏิบัติการกับนักวิชาการจะไปด้วยกันไม่ได้
มันต้องได้สิ
มันต้องได้ แต่ตอนนี้เรากำลังจะเป็นตรงกลางที่อยากให้มันไปด้วยกันได้
ครับ
เราก็ต้องยอมเปิดใจที่จะยอมรับในสิ่งที่แปลกใหม่
To Beyond สนับสนุนโดย น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาดปตท.สานพลังใจ We Fight Together เซรั่มทองนัชชาสวยครบจบในขวดเดียวสลายฝ้าหน้าเนียนใส ทิพยประกันภัยห่วงใยทุกชีวิตในสังคม มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติพละศึกษาและกีฬาพัฒนาคนพัฒนาชาติ กาบาเม็ดผงความสุขสำหรับชงดื่มกาบาเม็ดความสุขเติมได้ Silver Sport by Eureka
กลับมาติดตาม Sport Talk The Hero ในช่วงสุดท้ายนะครับ ช่วง To Beyond เมื่อสักครู่นี้คุยกับอาจารย์กฤชญา พุ่มพิน
ค่ะ
แล้วทำให้ผมมีความรู้สึกว่าคนที่มีความชัดเจนในเรื่องของการเรียน
ค่ะ
กับการเล่นกีฬา
ค่ะ
แล้วก็แบ่งเวลาให้ถูกต้องจริงๆ สามารถประสบความสำเร็จได้ทั้งสองอย่างพร้อมๆกันเลยนะฮะ
ค่ะค่ะ
ได้เป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง
ค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยเปิดที่ใหญ่ที่สุดเลย มีเด็กนักศึกษา มีคนที่จะเข้าไปรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องอะไรฮะที่นั่น
ตอนนี้ก็เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาพลานามัยคณะศึกษาศาสตร์นะคะก็สอนในสาขาของพละศึกษาค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
นอกจากสอนตะกร้อแล้วยังมีสอนวิชาอื่นด้วย
ค่ะก็มีสอนทั่วไปค่ะเพราะว่าเราก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการ
ฮะ ฮะ
ใช้ชีวิตในการเป็นนักวิชาการ
ใช่ไหมฮะ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ท้าทายอีกเรื่องหนึ่งเลยค่ะเพราะว่าเราเป็นนักปฏิบัติการมา
นะเราปฏิบัติมาตลอดชีวิตเลยนะ
<laughs> ใช่ค่ะแล้วพอเรามาอยู่ในสายวิชาการปั๊บนะคะ
ครับ ฮะ
เราก็จะต้องมาแบบโอ้โหเจอการ ปรับตัวครั้งใหญ่พอสมควร
ครับ อืมอืม
แต่เราก็ยังมีเป้าหมายที่อยากจะแบบปรับก็คือทำไมสายปฏิบัติการกับนักวิชาการจะไปด้วยกันไม่ได้
มันต้องได้สิอืม
มันต้องได้แต่ตอนนี้เรากำลังจะเป็นตรงกลางตรงไหนที่อยากให้มันไปด้วยกันได้
ครับ
แต่ในสิ่งที่ตัวเองเป็นบางทีเราก็ต้องยอมเปิดใจที่จะยอมรับในสิ่งที่แปลกใหม่
อืม อืมฮึ
นะคะที่มันจะทำให้เรา ดีกว่าหรือว่าอุดรอยรั่วในชีวิตเราได้ดีกว่า
เกิดการพัฒนาไปข้างหน้าด้วยใช่ไหมครับส่วนเรื่องของตะกร้อของรามคำแหงมีส่วนเข้าไปช่วยสร้างทีมสร้างเด็กนักกีฬารุ่นใหม่ยังไงบ้างไหมฮะ
ใช่ค่ะ อ๋อค่ะสำหรับรามคำแหงเองนะคะก็เป็น มหาลัยนะคะที่นะคะให้นักกีฬานะคะเดินเข้ามาหาเอง นะคะนักกีฬาเดินมาหาเองก็คือใครจะเรียนก็มาเรียนแต่
อืม ใครจะเล่นก็มาเล่นอืม
ค่ะแต่ว่าถ้าคุณจะมาเล่นนะคะคุณก็มาด้วยต้องมาเลยหนึ่งคือใจ
อืม
ค่ะเพราะว่าทางเราไม่ได้มีทุนให้ก่อน
ครับ
ค่ะไม่มีทุนกีฬาให้ก่อนแต่ในลักษณะของรามคำแหงคือคุณผ่านรอบคัดเลือกในกีฬามหาวิทยาลัย
ครับ
นะคะก็จะสามารถที่จะได้ทุนการศึกษาเบิกคืนได้
อ๋อ
ค่ะเพราะเราต้องเจอกันคนละครึ่งทาง
ใช่ไหมฮะ
นะคะค่ะ
ถ้าถามว่ามีเด็ก สนใจที่อยากจะเล่น อาจจะเป็นตะกร้อลอดห่วงซึ่งถือว่ามันก็
ค่ะ
หาคนเล่นที่แบบเล่นด้วยใจรักคือมุ่งมั่นมาเพื่อที่จะเป็นลอดห่วงเลยเนี่ยมีไหมฮะ
ค่ะ สมัยนี้มีเยอะมากค่ะ
เออ
และน้องๆก็เล่นได้ดีมากด้วยนะคะแป๊บเดียวนะคะ
ครับ
เต็มหมดแล้วใช่ค่ะเพราะว่าเขาใช้วิธีการฝึกซ้อมฝึกซ้อมฝึกซ้อมซ้อมแล้วก็
เก่งเลยใช่ไหมฮะ โอ้ ครับครับ ครับ
สมัยนี้ก็โอ้น้องๆเก่งจริงค่ะเราไปเห็นเนี่ยโอ้ยเมื่อก่อนพี่นะเผื่อจะได้120
นะฮะ
140แต้ม150โอ้ยากเดี๋ยวนี้น้องแป๊บเดียวน้อง200น้องก็ทำได้แล้ว
อ่า อาจจะเป็นเพราะหนึ่งเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาที่เข้ามามีส่วนสองจิตวิทยาทางการกีฬาที่เข้ามามีส่วนเสริมใช่ไหมฮะถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมาก
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของการเรียนรู้เรียนแบบ
ฮะ ฮะ
เพราะว่า
เขามีตัวอย่างมาก่อนเลยเนี่ยรุ่นคุณเป็นรุ่นที่จะต้องสร้างแบบไง
รุ่น ใช่ค่ะ รุ่น ใช่ค่ะสร้าง
พอรุ่นหลังมาเขาก็มาเรียนแบบแล้วก็เขาทำได้ดีกว่าไม่ใช่เรื่องแปลกเลยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะแต่เราก็ยินดีกับสมาคมตะกร้อเลยนะคะที่แบบได้นักกีฬาที่ดีขึ้นแล้วก็
ครับ ฮะ
วงการกีฬาตะกร้อก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติ
ครับ สุดท้ายนี้อยากให้อาจารย์เพียงขอบคุณแฟนกีฬาชาวไทยที่ก็ตามเชียร์ตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นลำเพียงพุ่มพินอยู่เลย
ค่ะค่ะค่ะ
จนกระทั่งปัจจุบันนี้เป็นอาจารย์สอนแล้วมีเด็กรุ่นใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายผมเชื่อว่าไปจ่ายตลาดหลายคนยังจำได้แต่ว่าอาจจะเอ๊ะสีผมแปลกไปหรือเปล่าเมื่อก่อนไม่ใช่สีนี้นี่อยากจะให้ขอบคุณแฟนกีฬาชาวไทยครับ
ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วก็ต้องขอบคุณสมาคมตะกร้อแห่งประเทศไทยแล้วก็การกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะที่ให้การสนับสนุนนะคะกีฬามาตลอดแล้วก็ที่ยิ่งไปกว่านั้นคืออนาคตของเด็กนะคะบ้านนอกคนหนึ่งนะคะที่เข้ามาสู่ในวงการกีฬาก็ได้รับการพัฒนาจนกระทั่งณวันนี้นะคะก็ได้มาเป็นอาจารย์ก็จะนำประสบการณ์แล้วก็ความรู้ความสามารถตรงนี้ค่ะเป็น เศษเสี้ยวเล็กๆที่จะทำให้ ประเทศไทยเจริญต่อไปก็เราก็จะมุ่งมั่นในเรื่องของการผลิตครูให้ไปสู่โรงเรียนแล้วก็สู่สังคมไทยต่อไป
ครับ
ค่ะต้องขอบคุณจริงๆเลยค่ะ
โอ้โหน่ารักมากเลยนะฮะเราจะติดตามต่อไปนะครับว่าอาจารย์เพียงจะสอนลูกศิษย์แล้วก็ลูกศิษย์จะพัฒนาวงการตะกร้อแล้วก็ในขณะเดียวกันเด็กๆนักตะกร้อก็จะให้ความสำคัญกับการศึกษาเหมือนที่อาจารย์ทำเป็นตัวอย่างมาแล้วสุดท้ายนี้นะฮะทางรายการมีของที่เล็กๆน้อยๆที่จะมอบให้กับอาจารย์เพียงนะครับเป็นเสื้อสวยๆจากยูเรกานำไปสกรีนด้านหลังว่า Sport Talk The Hero นั่นหมายความว่าอาจารย์เพียงเป็นฮีโร่ในดวงใจของแฟนกีฬาชาวไทยของเรานะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้ว ก็รูปนี้เป็นรูปที่ชอบมากเลยบอกว่าเป็นรูปรับปริญญาที่มีทั้งคุณพ่อคุณแม่
อ๋อ
นะครับซึ่งคุณพ่อก็เสียไปหลายปีแล้วนะครับนำไปเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับชาโตอาร์ตนำไปใส่กรอบให้เรียบร้อยวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์เพียง
ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
ที่สละเวลามาสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆและเยาวชนเราจะติดตามผลงานของอาจารย์เพียงตลอดไปครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณรายการด้วยค่ะค่ะ
ขอขอบคุณกฤชญา พุ่มพิน อดีตสุดยอดนักตะกร้อหญิงทีมชาติไทยที่เล่นทั้งเซปักตะกร้อตะกร้อวงและตะกร้อลอดห่วงคว้าเหรียญทองในการแข่งขันให้กับประเทศไทยมากมายซึ่งได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติและนำความสุขมาสู่แฟนกีฬาชาวไทยทั้งประเทศ สมควรได้รับการเชิดชูเกียรติประวัติในฐานะฮีโร่นักกีฬาของรายการ Sport Talk The Hero ซึ่งแฟนกีฬาชาวไทยจะคอยเป็นกำลังใจและติดตามผลงานอันยอดเยี่ยมของฮีโร่นักกีฬาผู้นี้ตลอดไป ต้องยอมรับนะครับว่ากฤชญา พุ่มพินเป็นนักตะกร้อที่มีความสามารถหลายประเภทจริงๆนะครับตั้งแต่ตะกร้อเซปักนะครับมาถึงตะกร้อวงแล้วก็ตะกร้อลอดห่วงแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติมากมายทีเดียวครับแต่น่าเสียดายนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี น้ำมันพืชตราองุ่นปตท. เซรั่มทองนัชชา ทิพยประกันภัยมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ กาบเมด การกีฬาแห่งประเทศไทย สบู่สมุนไพรอิงอ่อน พรีเมียร์ตะกร้อไทย ตรีนิตี้คาส ชาโตเดอะอาร์ต ซิลเวอร์สปอร์ตบายยูเรกา และสถานที่ถ่ายทำพิพิธภัณฑ์กีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทย สำหรับแฟนๆรายการที่ต้องการติดตามชมรายการย้อนหลังนะครับสามารถที่จะเข้าไปกดไลค์และติดตามชมได้ทางแฟนเพจที่ปรากฏขึ้นหน้าจอในขณะนี้นะครับสัปดาห์หน้าเรายังมีนักกีฬาทีมชาติไทยอีกหลายคนที่จะเข้ามาพูดคุยกันในรายการวันนี้ลาไปก่อนนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่ทุกวันศุกร์เวลา 17:30 น.ทางช่องททบ 5 SD1 สวัสดีครับ
คำว่าทศกรีฑาเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยมันยังไม่ซึมซับและไม่รู้จักทนที่สุดคือวิ่งมาราธอน
ถูกครับ
เร็วที่สุดคือวิ่ง100 เมตร
ถูกครับ
ทศกรีฑา1 ใน 3เนี่ยคือบุรุษเหล็ก
เร็วก็ต้องเร็ว
เร็ว
ทนก็ต้องทน
ทนก็ทน
สูงก็ต้องโดดไกลก็ต้องทำ
อยากบอกว่าทศกรีฑาเนี่ยในต่างประเทศเนี่ย คือบุรุษเหล็กของโลกนะ
ใช่